เบาเล่าเป็นยุทธนี่ไหมดาบพิฆาตอสูรก็เบาเล่าเป็น
ยุคไทยโชว์อยู่ที่ยุค
เอาเหรอ
อันนี้ยุค
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ทันจิโร่
ทันจิโร่เหรอคะ
อะไร
เหรอทันจิโร่ยืนขึ้นหน่อยสิคะท่านทันจิโร่หมุนตัวเลยค่ะ หมุนตัวหมุน
อันนี้เสียดายทันจิโร่
จิ้ว
ไม่ใช่แต่ล้มแต่ล้ม
เดี๋ยวล้มนะคะ ทันจิโร่อาซิกดาวพ่อเปิดทันจิโร่อาพี่คายลุกขึ้นสิดาบพิฆาตอสูรนี่คืออะไรอ่ะ
กิยู
อียูโออา
กิ
กิยูอ๋อชื่อกิยูกิยูเบาเล่าเป็นบอ
อิว
เป็นยูอ้าวเหรอดาบพิฆาตอสูรเนี่ยอียูอันนี้ชื่ออะไรนะอีกทีสิ
ทันจิโร่
ทันจิโร่
อะไรให้มีบาดแผลตรงนี้
ไอ ไอ
เหรอ
ไอ
ของพี่คายไง สวยไหมกิยู
ยู
อ่าพี่แชกินซูชิอีกแล้ว แล้วโอ้ยได้กิน
มัน
ได้กินอาหารญี่ปุ่น หลากล่ามอิมาล่ามอยู่ <laughs> ทันจิโร่ทันจิโร่ตอนนี้กำลังกัดอาหารญี่ปุ่นนะคะ
ทันจิโร่หัวฟูมาก
ทันจิโร่หัวฟูเพราะพี่คายสระผมให้ใช่ไหมเล่นน้ำกันหรือเปล่าคะ
รอ
อ่ะไม่มีแผลตรงนี้ก็มีแผลตรงหน้าแก้ม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เออทันจิทันจิโร่ต้องมีแผลตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่มีทันจิโร่มีตรงหน้าค่ะ
ไปซื้อกล่องนี่ไปซื้อกล่องแล้วก็ให้แล้วก็ให้ไปเช็ดสะพาย
ชอบไหมลูกทันจิโร่ใช่ไหมดาบพิฆาตอสูรโอ้ดาบ
อันนี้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 ชุด
เอามันเป็นชิ้นน้ำบุนี่ไหม
เหรอของมันมีเอาชินาบุอ่ะของผู้หญิงอ่ะเหรอ
อันนี้อันนี้หวิง
ผู้หญิง
จะได้เป็นครอบครัวแบบพิฆาตอสูร
โอเค เดี๋ยววันไหลมองมิไปซื้อ
อันนี้ชุด อันนี้ชุดอ่ะ
เหรอเชชอบไหมคะ
อันนี้ชุด
เหรอทบทบทบออกไปหน่อยสถานท่านชันทันจิโร่
ทันจิโร่เต้นสังบเพลงนะเต้นสิ
เต้นหน่อยสิเต้นหน่อยสิดึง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 พิงโหตัดมาไม่เลยเหรอ
ปานมาลี
เอาไปตัดพี่คายสิไปตัดพี่คายสิ
เอ้ยเดี๋ยวเราสาวชีวิตน้องสาวเลยนะ
เอาพี่เชตัดเลยเอาพี่เชตัดพี่คายจิจิงชิงจิง
โอ้ยเจ็บ
อ้าวนั่งลงเลยค่ะ กินอาหารญี่ปุ่นตามใจคุณนะคะ จะเอาอะไรจะเอานี้เหรอคะ
อันนี้มันอันนี้
อ๋อเหรอคะเผื่อดาบพิฆาตอสูร
กินเข้าไปของแท้
กินข้าวปั้นของแท้แสบบอดาบพิฆาตอสูร
อะไรอ่ะ
ได้มายังไม่ได้ซักเลยนะคะ ตื่นเต้นใส่ก่อนค่ะดาบพิฆาต
อันนี้เสื้ออะไรอ่ะ
คิดตั้งนานว่าจะได้ใส่ไหมนะมันจะมาไหม
ไม่ใส่
อันนี้ใส่
อ่ะกินก๋วยเตี๋ยว
ราเมง
ดาบพิฆาตอสูรกินยาอะไรอะสปาเกตตี้
ตี้
โอเคม้วนเลยค่ะ ดาบพิฆาตอสูรตึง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 เลิกแล้วจ้า
จ้า ได้เลยเสื้อแล้วกันล้างไม่ออกเลย
เออ ใส่มือเลยดาบพิฆาตอสูรดึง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 
<laughs> หลวมไปหน่อย
หล่นไปหน่อยเอานั่งดีๆได้แล้ว
เอาเชือกฟางมัดนี่ไหมพี่เช
อันนี้มันเสือ
เอาพี่เชนนั่งลงค่ะดาบพิฆาตอสูรกินสปาเกตตี้แล้ว
ไม่เอาชักเจีย
เอาทำไมไม่เอาสปาเกตตี้เราจะเอาอะไรคะเอาข้าวปุ้นใส่บ่ อุ้ยทำดีๆค่ะทำดีๆค่ะเดี๋ยวพิฆาตอสูรซิมเนเด้อ อุ้ยแซ่บ
นั่งกินกับวาซาบิมิ
แล้วก็
เอาเห
ดาบพิฆาตอสูรคะเห็นอะไร something ไหมคะ
เนี่ยมันอันนี้
กองผ้า
เบิ้งแน่พี่น้องเอ้ยกองผ่าหนึ่งอาทิตย์
อันนี้อะไรอ่ะ
อีพอไอแม่คอยเอ้ย
บ้านนี้ใช้ผ้าประหยัดมาก
อันนี้ อันนี้มัน
ดาบพิฆาตอสูรขากินเสร็จแล้วเราอ่ะเก็บผ้ากันนะคะ
มันไม่ใช่เกาะไหม
เซเซโกะเหรอ
เนซึโกะ
เนเซโกะเหรอเนเซโกะเดี๋ยวมามีไปซื้อนะ
มีไม่ต้องเป็นชิโนบุ
จินาบุคือใครอ่ะคนที่อยู่สุสานนั่นเหรอ
สุสานอันนั้นจะบ้าน
เออเอาจนนั้นได้ไหมสวยดี
ไอตัวที่เป็นหัวดำๆเล็กๆเหรอ
มัน
เออฮะ
ไม่มีชุดมันดิ
เอาเหรอมันมีชุดใครอ่ะ
อันนี้ชุดอันนี้ชุด
เฮือหน่อยสิคะดาบพิฆาตอสูร มีน้ำมูกแล้วใช่ไหมเล่นน้ำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอา
ก็มีชิโนบุกับเนเนสโกะมีต้องเลือกเอาเอง
อันนี้อันนี้ชุด
ครับชุดนะครับ ว้าวอีพออีแม่ข่อยเอ้ย ลูกข่อยมากหลายฝรั่งมักชุดญี่ปุ่น ดึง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 ฟินใช่ไหมฟินใช่ไหม
เป็น
ฟินมากไหม
หิง
จริงตัดอีกแล้วแขนนั้นขาดสองรอบแล้วเนี่ย
ไม่ มันมันซีโกะเนื้ออันนี้
มันจิโกะมันต้องตัดอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่
ปามารีเป็นนายแฝงเราดับเป็นนายแฝง
มันอันนี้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 
เหรอ เหรออาชิโกะเหรอ
อันนี้ อันนี้สิ่งอันนี้เอาชุด
อันนี้อาชุดของอาชิโกะใช่ไหม
ใช่
อ๋อชอบไหมคะ
มีจะเหมาะกับเกียวเมนะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้อ่าอันไหนอะไรลูกถามถึงอะไรอันนี้จักรยานค่ะเล่นไม่ได้ค่ะ
เอา
ดึกแล้วค่ะ
ชุดกับจักรยานเข้ากันมากเลย
เออสีเขียวอึมลืมเหมือนกันเลยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่
เอ้ยอนาจาร
ไม่เอา
ติดเหลืองติดเหลือง
ไม่เอาสิ่งเห็นไม่เอา
อาชิโกะเหรอคะ
ไม่
อาชิโกะต้องเก็บผ้านะคะเบิ้งไผ่แม่นะกองเบลอเบเทอร์
ภูเขา
ภูเขาน้อยๆกินเสร็จแล้วเก็บผ้านะลูกนะ
หัวปลาแซหัวต้มหัวปลาแซลมอน
ต้มหัวปลาแซลมอนใช่ไหม
ที่ยูชอบกิน
มามีไม่ได้ซื้อวันเนี้ย ไม่ได้ไม่คนเยอะมากวันศุกร์โอ้ยมันแลนพานกล่องกันเถอะเว้ย ลูกผู้ใดวะ เอามาตัดพี่คายชิงสิเร็วมาตัดพี่คายเร็ว มาตัดพี่คายเดินไปตัดพี่คายชิง เร็ว
I want to die
ชิง
ตัดแต่ไม่ตัดตัดหัว
เอาไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดอย่างนั้นเด้อตัดดาบชิงเหมือนตัดมามีอะตัดยังไง
ตัด
ชิง โอเค
เฮ้ยเหมือนในเรื่องเลยกีแขนขาด
เอาเหรอเกยูแขนขาดพี่คายชอบไหมลูก ชอบใช่ไหมเรื่องนี้ข้างใครมากเลย
ไปดีบ้าไปได้
ข้างรัก
ฮะ
ข้างรัก
ข้างรัก โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องได้ดั่งใจหมามีวันนี้ก็มามีอีกหนึ่งวันนะคะ ซื้อเสื้อมาให้เด็กๆลองใส่กันค่ะ พี่เชยชอบมาก พี่คายชอบมาก ชอบเพราะอะไร เพราะเราไปดูที่โรงกันเลยใช่ไหม
ใช่
เออเชยก็ชอบ ปกติเด็กห้าขวบอ่ะ จะไม่ค่อยนั่ง ไม่ค่อยนั่งอ่า
ลงหนัง
โรงหนังนะคะ แต่พี่เชยอ่ะนั่งนั่งโรงหนังจนจบเรื่องอ่ะ
นั่ง
แล้วก็ไม่โวยวายด้วยค่ะ
ตอนท้ายๆอะล่ะ
ตอนท้ายๆเพราะพี่คายอะไรรู้ปะ
ดูอย่างตั้งใจ
ดูอย่างตั้งใจแล้วอะไรอีกคะ มันเป็นหนังที่พี่คายเลือกที่มีรถไฟน้องต้องชอบใช่ไหม
แต่ รถไฟสู่นิรันดร์
รู้รถไฟสู่นิรันดร์
ตอนต่อไปมีรถไฟเด้อ
ตอนต่อไปมีอะไรลูก
ไม่ spoil
ไม่ spoil อ๋อห้าม spoil หนังใช่ไหม
ไอ้ไม่ได้
อ่ะ
อ่ะใบว่าทั้งสามคนนั้นน่ะแต่งตัวเป็นกิมิโนเป็นผู้หญิง
เหรออ่ะ
เพราะแถวนั้นเป็นแต่มีแต่ผู้หญิง
อ๋ออันเนี้ยอันเนี้ยติ
อ๋อ
ต่อไปก็คือนัวได้ออกทรงก็เป็น
กโด ติกโด
น้องอุยซุยอุซุย
เหรอ พี่คายโออ่านไปจบไปกี่เล่มแล้วคะ
เนี่ย
สองเล่มอันนี้เอ้ย
สองเล่มเล่ม
ยัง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 ไม่จบ
อามี
เล่มที่สองยังไม่จบใช่ไหม
ยังไม่เอ๊ะเล่มที่สาม
ถ้าจบนะหมามีจะซื้อให้โอเคไหม
อามี
เล่มที่สามมันยังไม่จบเลย
อือหือเล่มที่สามยังไม่จบ
ใช่อีกครึ่งหนึ่ง
โอเค อีกครึ่งหนึ่งใช่ไหม ไปไหนคะลูก
เดี๋ยวบอกกียูหนึ่งก่อน
โอเคค่ะ
กีหนึ่งแพรวา
เหรอ
ใครเป็นกียูสอง
โอเค โอเค ตามนั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ได้ดังแจนี้
คลิปนี้ก็คือได้ดั่งใจหมามีจริงๆค่ะ ก็เราทำงานเขาช่วยตากผ้า เราก็จะช่วยกันเก็บผ้าวันนี้ก็คือกองเบ้อเริ่มเทิ่มเลยกองภูเขาเล็กๆนะคะ แล้วก็จะรีดผ้าเก็บผ้าค่ะ
ภูเขาฝึก
ภูภูเขาอะไรนะลูก
ภูเขาฝึกปานวาลี
โอเค
อ่ะฮอนจิโร่ขึ้นไปนอน
ทัจิโร่ขึ้นไปข้างบนละ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ใบมะกรูดให้หน่อยนะคะ